ทีนี้ในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็บอกว่า DSI เนี่ยได้ตรวจสอบเหตุตึกสตง.ถล่มโดยมุ่งประเด็นไปที่3ประเด็นนะคะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็กล่าวถึงความช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเหตุตึกถล่มจากแผ่นดินไหวนะคะว่าเรื่องของการเยียวยาเนี่ยจะเป็นไปตามกฎหมายกรณีดังกล่าวถ้าเกิดมีการร้องทุกข์กล่าวโทษเรื่องความประมาททำให้เสียชีวิตถือเป็นฐานความผิดทางอาญาก็จะเข้าข่ายเป็นข้อกฎหมายแต่ว่าในการช่วยเหลือเยียวยาของเหตุภัยพิบัติเนี่ยก็มีกฎหมายหลายข้อที่เกี่ยวข้องในส่วนของรัฐบาลค่ะมองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเหมือนโศกนาฏกรรมที่ต้องดูแลช่วยเหลือกันเต็มที่ดังนั้นเนี่ยค่ะเรื่องของการเยียวยาทางด้านจิตใจแล้วก็ที่เป็นตัวเงินจะต้องมีซึ่งในการเยียวยาเหตุภัยพิบัติเนี่ยสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุดนะคะขณะที่เรื่องคดีความอย่างที่บอกค่ะแบ่งออกเป็น3ประเด็นที่จะเข้าข่ายความผิดก็คือ1ค่ะเป็นการประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวที่ใช้นอมินีเท่าที่ดูจากงบการเงินที่เผยแพร่กันอยู่ของบริษัทดังกล่าวเนี่ยขาดทุนมาตลอดและที่สำคัญไม่มีการเสียภาษีประเด็นที่2ค่ะหากสินค้าไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม DSI มีอำนาจในการสอบสวนและประเด็นที่3การจัดซื้อจัดจ้างที่เขาเรียกกันว่าฮั้วประมูลหากเกินกว่า30ล้านบาทขึ้นไปกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีอำนาจที่จะเข้าไปตรวจสอบนะคะเพราะว่าเบื้องต้นเห็นว่าต่ำกว่าราคากลางเพียง 1% เท่านั้นปกติการประมูลที่ไม่มีการแข่งขันควรต่ำกว่าราคากลางเนี่ย 10-15% ไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีค่ะ
การจัดซื้อจัดจ้างหรือที่เรียกว่าฮั้วประมูล ซึ่งว่าถ้ามีมูลเกินไป30 ล้านไปเนี่ย เราก็จะต้องไปตรวจสอบ เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นว่ามันต่ำจากราคากลางเพียง 1% นะโดยปกติการประมูลที่ไม่มีการแข่งขันเนี่ยมันควรจะสัก 10 หรือ 15%
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณเอกลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเหล็ก
ครับ ใช่ครับ คือนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะก็ได้พูดถึงเรื่องของการเก็บตัวอย่างเหล็กมานะฮะที่เก็บมาเนี่ย6ประเภทมีทั้งเหล็กกลมเหล็กข้ออ้อย3ยี่ห้อแล้วก็พบว่ามีเหล็ก2ขนาดครับที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือเหล็กไซส์20และ32ซึ่งมาจากยี่ห้อเดียวกันครับส่วนจะสั่งปิดโรงงานเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่นั้นเหล็กที่พบเนี่ยมาจากผู้ผลิตที่มาจากกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งหยุดโรงงานไปแล้วครับเมื่อเดือนธันวาคมของปีที่แล้วธันวาคมปี67จากนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับส่วนรอบต่อไปที่จะเข้าไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุพร้อมกับคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่นายกรัฐมนตรีตั้งเอาไว้เนี่ยครับโดยจะมีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งจะเป็นการเข้าไปเก็บแบบชี้เป้าเลยครับซึ่งจะต้องมีแบบนะฮะแล้วก็จะต้องเอาตัว BOQ หรือว่าเอกสารรายการวัสดุเนี่ยนะครับของผู้รับเหมา มาดูในรายละเอียดเลยครับว่ามีเหล็กประเภทไหนบ้างแล้วก็เก็บให้ครบทุกประเภท เอามาให้ได้หลายตัวอย่าง และเก็บในจุดที่สันนิษฐานว่าเป็นจุดที่ทำให้ตึกถล่มซึ่งจะเป็นการเก็บแบบเต็มรูปแบบกว่าครั้งแรกนะฮะซึ่งทางด้านนายเอกนัฏยังยอมรับบอกว่าอึ้งเหมือนกันครับเพราะว่าโรงงานที่พบว่าผลิตเหล็กไม่ได้มาตรฐานนี้เนี่ยนะครับเป็นโรงงานที่ ไปตรวจแล้วก็สั่งปิดไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วครับแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ยโครงการนี้อาคารสตงเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 63 สร้างมาแล้ว5ปีดังนั้นหลักฐานทั้งหมดที่เก็บมาได้ในครั้งนี้นะครับก็จะดูว่าเพียงพอหรือไม่ที่จะไม่ให้เปิดได้อีกนะฮะก็หมายถึงบริษัทนี้หรือว่าโรงงานนี้เพราะว่าถ้าเปิดอีกแล้วผลิตออกมาอีกมีปัญหาอีกแบบนี้คือเป็นเรื่องแน่นะ โดยนายเอกนัฏบอกว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการตรวจและปิดโรงงานเหล็กไปแล้วเนี่ย7โรงงานอยู่ระหว่างการสอบสวนเนี่ย3โรงงานนะฮะก็รวมเป็น10มูลค่า400ล้านโดยประมาณพร้อมกันนี้บอกว่าอยากให้กำลังใจครับและสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่เพราะว่าในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาได้ข่าวว่ายังมีความพยายามในการวิ่งเต้นและก็ข่มขู่เจ้าหน้าที่ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณเอกนัฏบอกว่าเดี๋ยวตนเองเนี่ยจะรับผิดชอบเองเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคิดว่าเราจะปล่อยปละละเลยต่อไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
วันสองวันผมได้ข่าวว่าก็ ยังมีความพยายามที่จะ วิ่งเต้นแล้วก็ข่มขู่เจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะครับแต่เรื่องนี้ผมก็เลยต้องเข้าใจครับไม่เป็นไรครับถ้าไม่กล้าพูดผมก็พูดเองนะครับเกิดอะไรขึ้นผมรับผิดชอบเองเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมคิดว่าเราปล่อยปละละเลยไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
นอกจากนี้นะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานแห่งนี้กับโรงงานซินเคอหยวนที่จังหวัดระยองที่สั่งปิดหลังจากที่มีสสของพรรคประชาชนลงพื้นที่แล้วก็พบว่าโรงงานดังกล่าวเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวครับมีรถบรรทุกขนฝุ่นแดงทั้งที่มีการสั่งปิดไปแล้วตั้งแต่ธันวาคมปี 67 ก็เลยตั้งข้อสังเกตครับว่าจะมีการลักลอบผลิตเหล็กอยู่หรือเปล่าทางนี้หากพื้นที่นี้ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการลักลอบนะครับเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปนะฮะ
ค่ะ อืม
ขณะที่อีกด้านหนึ่งครับนายพงษ์นาราเย็นยิ่งครับอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็มีการนำทีมเก็บตัวอย่างนะครับโครงเหล็กและคอนกรีตเพื่อนำไปตรวจสอบคุณภาพโดยการเข้าไปตรวจสอบในครั้งนี้นะครับก็ใช้คอริงที่เป็นเครื่องความหนาแน่นของปูนจำนวน4เครื่องด้วยกันครับแล้วก็มีเครื่องมือตัดเหล็กอีก3ชุดแล้วก็แบ่งออกไปตามโซนต่างๆทั้ง4โซนนะฮะโซน A โซน B โซน C โซน D ควบคู่กันไปเลยนะครับเพื่อที่จะเจาะแล้วก็ตัดคอนกรีตแล้วก็เหล็กลงไปส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานส่งไปตรวจสอบมาตรฐานครับโดยบริเวณด้านในนะครับได้มีการมาร์กจุดเอาไว้ที่จะทำการขุดเจาะซึ่งลักษณะของตัวอย่างเนี่ยจะต้องเป็นเหล็กที่มีความสมบูรณ์นะฮะไม่บิดงอส่วนคอนกรีตต้องไม่มีรอยแตกร้าวเพื่อทำให้เกิดการพิสูจน์หลักฐานที่มีความแม่นยำถูกต้องมากที่สุดครับ
ติดตามกันต่อหลากหลายประเด็นค่ะสำหรับเรื่องราวของตึกสำนักงานสตง.ถล่ม